พี่มาดเบาๆเบาๆเบาๆเอา ทำไปนะโอเคโอเค
สวัสดีครับ ทุกครั้งที่ผมเอาเรือคายัค Feelfree ออกทะเลนะครับผมจะรู้สึกว่าผมได้ฝากชีวิตไว้กับเรือลำนี้แล้วนะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นในคุณภาพของเรือคายัครุ่นนี้นะครับผม Feelfree นะครับมันไม่ใช่แค่เรือแบรนด์ธรรมดานะครับแต่ว่ามันเป็นเรือแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะครับผม ที่ผ่านการออกแบบมาใช้งานหลากหลายสถานการณ์นะครับผมที่สำคัญนะเรือคายัค Feelfree นะเขากล้ารับประกันนะครับในอายุการใช้งานถึง10 ปีนะครับทำให้เรามั่นใจในการใช้งานแบบสุดๆครับผม ตกปลาทริปล่าสุดนะครับก็พวกผมนะครับออกไปที่ปะการังเทียมตรงบริเวณหน้าสงขลานะครับผมก็แถวหน้าสงขลานั้นมีปะการังเทียมค่อนข้างเยอะนะครับก็มีหลายกองนะครับผมก็โปรเจกต์ทริปต่อไปของพวกผมนะครับก็จะออกไปบริเวณแถวด้านนอกนะครับออกไปชายฝั่งค่อนข้างไกลนะห่างจากฝั่งก็ประมาณ10 กิโลเมตรนะครับผมกองนี้นะเราเรียกว่ากอง15กอง16กอง17นะครับก็อยู่ประมาณ10 กิโลเมตรถึง 13-14 กิโลเมตรนะครับผมก็ค่อนข้างไกลนะครับผมเรือคายัคของทีมงานทุกลำตอนนี้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็ติดเครื่องยนต์กันหมดแล้วนะครับที่สงขลาตอนนี้ก็นิยมนะเป็นเรือคายัคบิ๊กฟิช105นะก็เลยแต่ว่าสามารถติดเครื่องยนต์ได้นะผมแล้วก็สามารถออกทะเลได้นะผม สำหรับเพื่อนๆที่กำลังสนใจเรือคายัคตกปลานะก็สามารถมาสอบถามและมาปรึกษาได้นะผมเพราะว่าเรือคายัคตกปลานะมันมีหลายรุ่นมากนะผมก็สำหรับเพื่อนๆที่มือใหม่นะครับยังไม่มีเพื่อนออกทะเลนะครับก็สามารถมาร่วมกลุ่มกับพวกผมได้นะพวกผมนะครับมีกลุ่มเอาไว้จัดตั้งเอาไว้นะครับผมก็เวลาออกตกปลาทะเลนะเราก็จะออกกันหลายลำนะครับจะได้มีความปลอดภัยนะมีอะไรก็จะได้ช่วยเหลือกันด้วยกันนะครับผมได้นะก็สามารถเข้ามาติดตามชมคลิปวิดีโอของพวกผมได้นะครับในคลิปวิดีโอของผมนะก็จะมีเรือหลายรุ่นนะครับให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจได้ง่ายนะผมแล้วก็พวกผมนะก็จะมีการ modify เรือคายัคนะครับหลายๆรุ่นนะครับโดยเฉพาะ ตัว transom แล้วก็ตัว handle นะครับเรือนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เข้ามาสอบถามแล้วก็ติดต่อได้ที่ช่องทางเพจการฟิชชิ่งแล้วก็เพจกันนะครับผม